หนึ่งสอง
นี่ไงพระอาทิตย์ขึ้นโอ้โหบังเมฆแล้ว เมื่อกี้พ้นยอดเขามาเนี่ย สวย
เมฆบังอะ
ฮะ นั่นไงกำลังจะหลุดจากเมฆอ่ะ
นี่นะครับ ช้างกอดกัน บอกรักฮัก กอดกันที่บ้านแฟน
ยอดนะครับ เช้านี้ 18 องศาครับ เดี๋ยว เช้านี้เราจะไปดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ที่บริเวณ อ่างเก็บน้ำครับ ไป มันขึ้นทางไหนอะขึ้นทางนี้ ตอนตกมันตกทางนี้เหรอ
ทางนี้ขึ้นทางนี้
อ้าว มาแล้ว ส่วนที่เขากักเก็บน้ำอยู่ตรงไหนอ่ะฝั่งนี้เหรอ
ต้องเดินไปอีก
อ๋อ
เนี่ยตรงนี้เดินแล้วเนี่ย
เริ่มมาแล้ว อันนี้รู้สึกว่ามีหมอกลง ปกคลุม ตอนนี้เรียกว่าเหนือ น่าจะเหนือเกือบจะเหนือสุดแล้ว อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงรายครับ นี่ไง ดูดิหมอกโอ้โห หมอก
นู่นน่ะตรงเขานู่นน่ะหมอก
เออ
แต่ถ้าสมมติว่าแดดจ้าสักหน่อยนะ มันจะมีหมอกกว่านี้อีก
ใช่
หมอก เลยอ่ะ
สวย อันนี้ก็เป็นภูเขา โอ้
ตรงนั้นน่ะเป็นหมอกแล้วนั่นน่ะ
ใช่
หลังเขานั่นน่ะ
ค่อนข้างสูงชัน โอ้
มันขึ้นฝั่งนี้ มือสั่น
ว้าว สวยมาก
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
ตอนนี้เรา รอชมพระอาทิตย์ขึ้น
หันหลังว่าหันหลัง
ที่
แมส
อุทยานวนอุทยานแห่งชาติ ห้วยน้ำช้างครับ
โอ้ยน้ำตา
ฮะ <laughs> ด้านล่างนี้ก็เป็น ไร่สวนของชาวบ้าน ครับโอ้โห สวยงาม
โอเค
นี่ก็เป็นภูเขา อันนี้ก็ฝั่งนี้ก็เป็น อ่างเก็บน้ำ ตอนนี้มองเห็นหมอก โอ้ สวย อากาศเย็นมากครับตอนนี้ อากาศเย็นแล้วมันมีลมด้วย
ไม่ใช่ข้อมูลเลย
หนึ่งเดี๋ยวนะหนึ่งสอง เปลี่ยนภาพไหม หนึ่งสอง เอารูปจับหมวก
สุดยอด
แล้วก็เอียงข้าง เออข้างนั้นแหละ ข้างอีกข้างหนึ่ง
สาม
เอาเข้ามาใกล้
หนึ่งสอง
เออเข้ามาใกล้เข้ามาใกล้
หนึ่งสอง สาม
อีกที
สามสอง หนึ่ง
เห็นพระอาทิตย์ป่ะ
อาทิตย์มันหัวเราพอดีเลย
เออยับออกไปต่อ
หนึ่งไอ้ตรงนี้นั่นหรอ มันรับขอบนะ
เอา
เดี๋ยวกำลังขึ้น
เออเห็นพระอาทิตย์หน่อยนึง
สวยงาม
ขึ้นละเห็นละ ขึ้นแล้วแต่มันจะไม่แดงหรอก
เอาสุกก่อน
ไม่แดง
มิก
ถูกแล้วมั้ง โอ้สุก โอเคอ่ะ
ขอบคุณครับ เฮ้ยขอโดดที่นึงได้ไหม เราพี่ตะกดไม่ทันอ่ะเลย
ต้องลั่นชัตเตอร์
อะไร
ใช่กดตัวนี้
ดูเอายัง คือวันนี้ใส่เสื้ออะไรก็ได้นะ ฮะ โอเค
นี่
เออสวย
ถ้าจะเพิ่มก็
เรื่องก็สูงขึ้น
โฟกัส
เอาไปเร็วๆไปเร็วๆ
ข้างหนึ่งแล้ว
เลยกำลังจะขึ้น
ข้างนี้อย่างนี้ดีกว่า
อย่าไปโดดนะ
นอนนะไม่เดินไม่เดิน
อะไรขาดนะ
อ้าว
โอ้แป๊บเดียวโผล่ขึ้นอันนี้แล้ว
one two three
นะแป๊บเดียวโผล่พ้นยอดเขาแล้ว
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ได้กล้องสวย
ลามเดินเร็วอ่ะนะ
เอาเลยเอาถ่ายรูปคู่อ่ะ
เออ เออเอาไหม
อ่ะ
เอาดูก่อนก่อน
อ่า
ข้าง
หันหน้าเข้าหากัน
เอาพระอาทิตย์ตรงกลางนะ
เออ
เออหนึ่งสองสาม
ก็ลืมกดทำคลิปนี่
เป็นพลังพลังลืมกดเป็นพลังมีพลัง
เอาละ
หนึ่งสองสาม
อย่างนี้นะฮะ เฮ้ยอะไรเงี้ยอย่างนี้เหรอ
แล้วแต่พี่เลย
หนึ่งสอง
เออ
นี่ไงพระอาทิตย์ขึ้นโอ้โหบังเมฆแล้ว เมื่อกี้พ้นยอดเขามาเนี่ย สวย
เมฆบังอะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวก็หลุดเดี๋ยวก็หลุด
เอายัง
ฮะ
เอามา
เดี๋ยวก็หลุดขึ้น
นั่นไงกำลังจะหลุด
ที่เรา ไอ้เนี่ยที่ไปรถไฟไปวันไหน
จากเมฆอ่ะ
มีกล้องหัวจริง
ไปรถไฟวันไหน
ตอนนี้พรุ่งนี้เช้าอ่ะ
เดี๋ยวไปซูม
พรุ่งเช้าเนี่ยที่เตรียมของอ่ะ
ไปปลูกมา
ทีนี้
ไปเดี๋ยวไปเติมน้ำก่อน
ตกก็ไปบน
เดินลงมาแล้วลืมกล้องลืมอะไรหมดเลย ก็เลยตื่นขึ้นมา
เฮ้ยเราอยู่เขื่อนอะไรนั่นน่ะ
ห้วยน้ำช้าง
ฮะ
อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำช้าง
อ่างเก็บน้ำห้วยน้ำช้างจังหวัดเชียงราย วันนี้ก็ตอนเช้าเดี๋ยว
เชียงราย อ้าวขวด
เอาเดี๋ยวพี่
เปิดคลิปเหรอ
เอาคลิปพี่ปะ
ใช่
ขี้ตาออกอย่างขี้ตา
ฮะ เอาขี้ตา
เอา
มาแล้ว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 
ออกนะ
พอถึงมาแล้ว
ห้วยอะไรนะเดี๋ยว
ห้วยน้ำช้าง
ห้วยน้ำช้างจังหวัดเชียงราย
ใช่
เอาไม่จะเอาคลิปพี่แล้วเอาคลิปนี้
เอา ไปคลิปเนี้ย
อะไร
<laughs>
สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ห้วยน้ำช้างนะครับจังหวัดเชียงราย อากาศก็ เย็นพอสมควรประมาณ10กว่าองศา
ใช่
ก็ถือว่า เราได้มาสัมผัสบรรยากาศที่ หนาวแล้วก็บรรยากาศที่ดีนะครับวันนี้ก็ถือว่าเป็นวันหนึ่งที่เราเดินทางมาถึงตรงจุดนี้ แล้วก็ ทีมคาราวานของเราก็ได้มาพักนะครับที่อ่างเก็บน้ำแห่งนี้
เออ
ก็ถือว่า
เรียนวิวโอเค
ได้ ท่องเที่ยวได้ ดูบรรยากาศที่สวยงามนะเมื่อคืนก็ได้ทานข้าวกันแบบเป็นทีมนะก็คือทานหมูกระทะกัน ก็มีความสุขครับวันนี้ นะครับและเช้านี้ก็ ออกจากตรงนี้นะครับ 8:30 น.
เอาหาง
แล้วเราก็จะเดินทางต่อไปที่
เอาแบบเงาเงา
ด่านเพื่อที่จะเข้าประเทศลาวครับวันนี้ก็
เงาดำดำอ่ะ
ถือว่าเยี่ยมวันหนึ่งครับขอบคุณครับ
นับหนึ่ง
ไม่บ่นละเอาเลย เอายัง นี่นะโฟกัสนี่แหละ
พี่ข้าง
เอาไปคิด เดี๋ยวเราที่จะได้ยินแล้ว
อย่าบิดติอย่าบิดติ
1 2 3
ร้านผมก็มีอยู่มุมเดียวอะตรงนั้น
ตรงไอ้เนี่ยนะไอ
โผล่มุมไอแล้วโผล่แหลมออกมานั่นแหละ
อากาศค่อนข้างดี มากๆ โอ้โห เย็น โอ้ เย็นสถาน
เย็นสถาน
ตอนนี้6 โมงกว่าๆเกือบ7 โมง อากาศยังเย็นอยู่ ยังไม่มีแสงแดด นะครับ ไปดู วิวสวน
รู้ว่า ตื่นมาอาบน้ำอ่ะตี 5แล้วพี่ต้อง ยังไม่ตื่นเลย แต่มันขึ้นฝั่งนู้นนะ
พี่ต้องเดินเลย ไปเก็บตรงนู้น เก็บใจ
แกจะเอาพระอาทิตย์
น่าจะโดนบังหมด
เขาบัง ขึ้นอีกทีหน่อยนะ11 โมง
<laughs> นี่ทางเดิน
เป็นเล่าเลย
<laughs> อันนี้ต้นทุเรียน
16
ฮะ
นี่อยู่ตรงนี้สวยนี่
เออ
ใส่ตรงนี้เป็นทางเดินก็สวย
สวยสวย
อ๋อนี่เหรอช้างกอดกัน
อ๋อ ช้างคู่
นึกว่าเป็นรูปละช้างข้างล่าง ไม่ใช่
นี่มีห้องน้ำด้วย
เก่งมานี้ได้หลายตอนเลย
เออ
นี่นะครับ ช้างกอดกัน บอกรักฮักกอดกันที่บ้านแฟน
อ๋อ นี่เขาเรียกว่าบ้านแฟนเหรอ
เออ นี่แหละบ้านแฟน
เรือออกดิ
เขาจะไปไหนไปบ้านแฟน
นั่งเรือไหม มีใครนั่งเรือไหม
เอาเรือออกดิ
มุมนี้สวยนะ
อืม มุมเนี่ยสวย
เอ๊ะ